รีวิวมงจายากิที่เราซื้อมาเป็นของขึ้นชื่อเกียว
โอ้ยแป้ง
ไม่ใช่เกียว โตเกียว นี่ให้เราทำแบบนี้มาดู
ทำไง
มีภาษาอังกฤษด้วยเห็นปะเอาอะไรมาผสมน้ำก่อน
แป้ง
เอ้า มีกระหล่ำ
อ้าว
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือกระหล่ำ
อ้าว
น้ำและน้ำมัน และกระทะ เราไม่มีกระหล่ำไง
กะหล่ำ ไม่มีอ่ะ
อ้าว
ก็ไม่บอกอ่ะ
ก็เนี่ยมันบอก
เดี๋ยวขับไปซื้อกับยายแดงก็ได้มั้ง
วิธีการทำก็คือให้เราผสม เป็นเซตนะ นี่มีกุ้ง
เดี๋ยวกูไปซื้อยายแดงให้ก็ได้ยายแดงมันติดไมโครนะ
<laughs>
เห็นไหม
นี่คือเซตนี้
ไม่ทำปนแม่งไปเลยทีเดียวเยอะ
สองอัน แล้วเราก็เอามาผสมน้ำก่อน อันนี้เราต้องผสมน้ำก่อน
ๆผสมเท่าไหร่ นี่ไง
ผสมเสร็จแล้วก็ใส่
นี่น้ำนี่ป่ะ
เราจะรอดไหม
อ๋อ
เราจะทำได้ไหม
อร่อยแม่อร่อยก็ แม่งเถอะ เนี่ยเอามือล้วงล้วงล้างล้างไปโซน
หนูยังไม่ได้ล้างมือเหรอ
แล้วก็ล้างมือดิ
ดูอันนี้เขาทำ เดี๋ยวรอ
ช่วยกัน ช่วยกันไป
ดูว่ามันจะกินได้ไหม
บอกว่า
อันนี้ใส่แป้งเสร็จแล้วก็ ใส่น้ำ ใส่แป้ง ถ้ามัน work นี่ซื้อมาเปิดร้านเลยนะ
ใครจะกินเนี่ยกล่องนี้กี่ตังค์
<laughs> เอาหก
กล่องนี้กี่ตังค์ มันจะ work
เป็นไงรสชาติ
มันเป็นเหมือนแป้งหมี่แป้งหมี่
มันพอไหม
โอ้โหเหลือเบอร์บานเบอร์เลยกูว่าเยอะไปแล้วนะ เอาเก็บไว้นะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่ซอสนะ เอาช้อน มันมีที่ฉีกอยู่ไหม
มันซอสเหมือนเปรี้ยวๆ เป็นไรโดนยุงกัดอ่ะ ที่ฉี่
โอเค นี่เป็นมงจายากิแบบชาวบ้านเนาะ
ใช่ กระทะก็ ไม่ใช่กระทะญี่ปุ่น
ไม่ใช่กระทะแบนด้วยนะ ร้อนไหมเนี่ย หนูเอากุ้งเอาอะไรใส่ลงไปเลยเนาะ
มันยังไม่ร้อนเลยอ่ะ มองเห็นไหมเนี่ย
นี่มีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ใส่ กลมๆ ทอด
ไอ้นี่ด้วยเบคอน
แล้วก็ซื้อแยกมานะคะไอทิชชู่นี่คืออะไรนะ
ทิชชู่ไว้เช็ด
ฉาก อันนี้ฉาก prop
ไม่ต้องใส่อันนี้เพราะว่าเขาใส่ทีเดียวเลย
อะไร เพราะว่ามันต้องกินแบบแบนๆบี้ๆอ่ะ
ได้ก็
กินแบบแป้งกรอบๆอันนี้มันต้องกินแบบแป้งกรอบๆเหมือนอส่วนนะ
เหรอเอางั้นเทมาเลย
โอ้ยแล้วผักเยอะไปหรือเปล่าเนี่ย
เสร็จแล้วมาใส่ทีละนิดอ่ะ
ก็เนี่ย
เอาแล้วใส่ไปเลยไหม
เออใส่ไปเถอะแล้วเดี๋ยวทอดแบนๆให้ เอามาใส่ตรงกลาง
ไม่คนให้ละลาย
ตีกันเออใช่ตีเพราะแป้งมันอยู่ข้างนอนพื้นเลย
เทเลยเหรอ
เทเลย
ทอดไปแล้วยังอ่ะ
ตัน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 
มันเป็น
โอ้โหนอนก้นยังไม่นี่เลยคนก่อน
เฮเว่นเฮเว่น เฮเว่นเฮเว่น
อืม
อันนี้เป็นอ้อส่วน อ๋อแล้วมันต้องบี้บี้มาอันนี้มันกระทะมันมากองไงมันต้องแบนๆไม่มันจะกรอบกรอบ
บี้มันก็ไม่เป็นก้อน ไม่กรอบนะอ่ะบี้อย่างนี้อ่ะ
ใช่ใช่มันต้องเป็นอย่างนั้นไม่แล้วมันต้องทำอย่างนั้นนานๆเลยมาทำนานๆแล้วมันก็จะ แบบจะกรอบกรอบจะไอเนี้ยหน่อยอ่ะ
ไหนล่ะ
หรือว่ามาใส่น้ำมันเยอะไป นี่นะคะ หลังจากที่กวนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ให้มันแห้งๆนะจริงๆมันต้องบี้อย่างนี้ไหม แต่ว่าเราจะไม่มีกระทะแบบตอนกินเราไม่สามารถจะบี้มันได้นะ เริ่มกรอบแล้วทุกคน ไส้กรอกชีสนะไส้กรอกเป็นรูเห็นปะซื้อไส้กรอกชีสมาชีสละลายละ อ้าน่ากินจัง บี้มัน รสชาติจะเหมือนกินที่ร้านไหมนอ นี่นุ่มนิ่มทุกคน อยากทำให้มันกรอบอะแต่มันกรอบไม่ได้ มาตัดภาพเดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันดีกว่าค่ะ
แล้วหรือเปล่า
เอ้าปกติเขาก็ราดกันอย่างนี้ไหม
เออเนี่ยเอาไปให้
มากินเนี่ย
เออเฮ้ยมันก็ดูแล้วเหมือนนะ
อร่อยอยู่ถือว่าใช้ได้นะอันเนี้ย <laughs> เหมือนเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขาอะ